มีการใช้งานไฟฟ้านะครับ
ตอนนี้จักโมงละ
ตอนนี้น่าจะแปดโมงครึ่งเพราะว่าตอนช่วงมา
พอดีเวลานะครับ เป๊ะ
ตอนนี้ทีมงานมาแล้วนะครับนู่นนะฮะ
ทีมงาน
ช่าง สร้างบ้านโอ้วันนี้มาชุดใหญ่เลยครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
แปดโมงสี่สิบเก้า
แปดโมงสี่สิบเก้าเพื่อเดินทางนะครับบ้านไกลนะครับ ส่วนลงสีก็เก็บไม้อยู่นะครับ อ๋อได้คู่หูแล้วครับเดี๋ยวจะ จะจะติด ตั้ง
มาลุ้นกันนะว่าวันนี้ ในส่วนโครงสร้างนะครับ ช่างเขาจะทำอะไรต่อ
นี่เขาเรียกว่าไม้เชิงชายนะครับติดแล้วก็ติดก่อนติดกระเบื้องนะครับก่อนจะมุงกระเบื้องต้องติดไม้เชิงชายนี่ก่อนนะครับ ตามความกว้างของขนาดนะครับ ขนาดที่เผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาเขาทำงาน
<coughs> มาดูว่าติดได้เยอะแล้วหรือยังนะครับ สำหรับไม้เชิงชายนะครับ เร็วมากนะครับผมไม่ได้มาเมื่อวานไม่ได้มา ฝั่งนู้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือขั้นตอนติดไม้เชิงชายนะครับจะใช้ไม้เชิงชายโดยเฉพาะนะครับ มันจะติดเป็นสองลักษณะถ้าบ้านอ่า ที่ติดแบบประหยัดประหยัดหน่อยก็เป็นไม้ฝาเชอร่านะครับ ก็ ทับซ้อนกันแบบนี้นะครับมันจะทำความสวยมันนะครับ ก็ลักษณะความสวยก็มันจะแตกต่างกันไปในในในแต่ละมุมมองนะครับ แต่ส่วนไม้เชิงชายโดยเฉพาะแล้วนี่มันจะเป็น ลักษณะมุมมองการ คือเป็นไม้เชิงชายแท้ๆนะครับ ความทนความแข็งแรงมันก็ต่างกันนะครับความหนาก็ต่างกันนะครับ ต่างกันเป็นนิ้วนะครับ ส่วนไม้ฝาเชอร่านี่มันจะนะครับ มันจะประมาณสี่มิล ประมาณนี้นี่เป็นนิ้วนะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ อ่าช่างใหญ่มาก็ทำงานเลยนะครับนี่ มากันยิงปืดปืดเลยแหละเนาะมื้อนี้เนาะ เชิงชายแม่นบ่ ได้การได้การนะครับปล่อยไฟไปตรงนู้นนะครับตรงที่ อ่าผมต่อไฟลงมาไว้ให้แก เพื่อจะ ได้ไม่ต้อง อ่า ไปเสียบในตัวบ้านนะครับ ลุงสีเผาอะไร เดี๋ยวจะชวนลุงสีมา ทำไฟโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ช่างก็กำลัง แยกงานกันครับ พื้นที่แห้งเรียบร้อยนะครับ ความหนาประมาณ ยี่สิบเซน โอ้สิบห้าเซน ยัง
ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า อันนี้แหละผีหลอกค่อยนะ นี่นะ จะนอนแตกไปไปกักตักสะดุ้งนอนอยู่ในเปนะ นี่จะพูนี่ ยังบ่ฮอดหน้ามัน มันยังดิบ ถ้าบ่ฮอดหน้ามันนี่ปัวเป็นตาตกใจเด้อมันคือไม้หักนี่คือสร้างเหยียบ เคยเห็นบ่นอนอยู่ดีๆคือสร้างเหยียบมานี่เทื่อมัน
กามแตก
มันลั่นเออ มันลั่นตาป้าป้าคือไม้หักคือถึงยังเหยียบนี่นะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่เชิงชาย ตอนนี้ช่างกำลังแบ่งงานกันทำนะครับ เนี่ย ช่างระดับ บริษัทเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เช้ามาต้องรันระบบเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์รันเนี่ยนะครับ รันระบบใครจะทำอะไรใครคนนั้น ชำนาญ งานตัวไหน นะครับมาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แยกงานให้กันและกันก็ทำงาน หน้าที่ใครหน้าที่มันนะ ช่างเอช่างเอ เป็นไดมื้อนาได้การอยู่บ่
ได้การนี่ครับ
คอยอยู่ไอ้จวดบ่จะขวดต่อไปนะ
ผมจน ตั้งแต่บอกส่งทางผมเลยยังบ่กล้ากินเพราะว่าผมสิไปเลยไป บ้านเอื้อยผมอยู่บ้านบ่อนะครับผมไปกลางคืนผมบ่กล้ากินด้วยช่างเดี่ยวส่งทางเลย
อืม อืม
<laughs> ย้านเลยบ่กินครับ
แม่นบ่
ครับ
เออก็ปันหมู่กินแล้วกินผู้เดียวซะ เบิ่งเอาแม่นบ่ อืม กินผู้เดียว ทางนี้ปะขวดเขียวนะได้เหล้าขวดเขียวนะ ขวดเขียวนะกินนี่ คักอยู่ได้
มันดีได้พอ
บ่เหล้าไหม
โอ้เราสุดผมยังเบรกสุดฮะผมลืม
อืม
ยังบ่นะครับปลาครับ เบรกหน่อยนึงผมก็ได้
อืม นี่ครับกำลังแยกงานกัน กันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆของทีมช่างบ้านใหม่นะครับ กำลังแยกงานกันนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าใครมีความถนัดอะไรก็คนทำมันนั้น มันจะทำให้งานได้ไวขึ้น ไม่ได้ฝืนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุข สวัสดีครับ